สวัสดียามเช้าครับ มื้อนี้ออกมาปล่อยงัวแต่เช้าเลยครับ มื้อนี้ก็เกิดปรากฏการณ์ที่เอิ้นว่าหมอกลงหนาขนาดครับมื้อนี้ แนมไปไสก็บ่เห็นทางเลย สืบเนื่องมาจากเมื่อคืนนี้ฝนตกครับ ตกปรอยๆ แล้วบัดทีนี้อาจสิเกิดจากความกดอากาศเฮ็ดให้มันเป็นหมอกลงมาครับ แนมบ่เห็นทางเลย นี่แหละครับคือเสน่ห์ของต่างจังหวัดครับ ตื่นเช้ามาบ่รู้ว่าสิเจอหยัง บางทีก็แดดแต่ตีห้า บางมื้อก็เก้าโมงสิบโมงก็ยังบ่มีแดด สำหรับหมอกอันนี้ก็บ่ต้องไปไกลฮอดภูกระดอกกระดึงครับ หรือว่าสิไปดอยอินทนนท์ อยู่บ้านนอกเราก็มีครับ นครพนมนี่ก็มีครับ มื้อนี้ก็คาดว่าสิสิบโมงพู้นล่ะครับ เพื่อสิหมดหมอกตัวนี้